อันนี้ก็เป็นพูดถึงก็คือเกมตลับนั่นเอง
อ่า
อันนี้อาจจะเก่ากว่าจะพูดว่าเก่ากว่าได้ไหมไม่รู้เพราะผมว่าผมอะ เล่นอันนี้ก่อนที่จะไปเล่นการ์ดยูกิ ยูกิตอนผมติดทูวิชั่น
อืม จะเอาช่องจานดาวเทียมช่อง
ใช่เป็นช่องจานดาวเทียมสมัยนั้นก็คือมันจะเป็นจานดาวเทียมนี่แหละที่
นั้น
เมื่อก่อนมันจะมีสองแบบมันจะมีจานดาวเทียมกับหนวดกุ้ง
เออถ้าเป็นหนวด
สมัยเนี้ยไม่รู้มีหนวดกุ้งไหม
ก็นานมากแล้วนานมาก
เออแต่ทูวิชั่นมันจะเป็นอารมณ์สมัยนี้ก็มี
ดู อืม
ดูหนังดูบอลดูการ์ตูนอย่างเงี้ยได้
การ์ตูน ใช่
ใช่ผมจะติดทูวิชั่นที่หลังผมเลยได้ดูนี่ช้า
เราเพิ่งรู้จักตอนนี้นะตอนที่เรามีแบบทีวีนั้นเลย
อืมใช่การทีวีพวกเนี้ยนะ
อืม
นั่นแหละการ์ตูนมันมาก็เลยได้ซื้อแต่สมัยก่อนนั้นอ่ะผมจะเล่นนี่ ตลับเกมตลับใช่
เกมตลับ
มันก็จะเป็นเกมคล้ายๆเกมในคอมอ่ะ จะว่าเป็นเกมในคอมสมัยก่อนก็ได้
อืม
แต่ว่าไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวมันจะเป็นเครื่องสำหรับใส่ตลับเข้าไปอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็จะต่อแจ็คไปใส่โทรทัศน์
อ่าใช่เลย
ใช่พอเสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยปึ้มเข้าโหมด
อืม
AV ปุ๊บเข้า
คือ
นั่นแหละก็จะเล่นก็ต่อจอยก็เล่นได้เลย
คือมันเล่นง่ายมากสมัยนั้น
ใช่แต่แผ่นเนี่ยสมัยก่อนถือว่าแพงนะแผ่นละ200เลย
อืม <laughs> คือราคาพอๆครึ่งหนึ่งของเครื่องเกมเลยล่ะ
เออใช่
ที่เราซื้อนั่นแหละ
ใช่
<coughs> แล้วก็ ตอนนี้มีเกมอะไรบ้างเอ่ยโอ้มีเยอะมากเลย
ใช่ คิดถึงสมัยก่อน
โอ้ดูแล้วคิดถึงสมัยนั้นเลย
อืมใช่
นะครับ นานมากตอนเนี้ย
ใช่
สมัยนั้นก็เราก็ได้เล่นแต่เกมตลับแหละถ้าเราจะไปซื้อเพย์วันอะไรมันก็สมัยนั้น
มันเกินไป
มันเราคงยากอยู่
ใช่ มันแพงมากใช่
<laughs> นี่แหละกำลังพ่อแม่ซื้อได้สมัยนั้น
อืม
ได้แต่เกมตลับนี่แหละครับ
ใช่ เราก็แบบยังไงอะก็ฆ่าเวลาได้อะ
ใช่แล้วก็เล่น
อืม
คือ
จริงๆก็ทั้งวันน่ะ <laughs> จริงก็เล่น
มันเล่นได้สองคนด้วย
เออก็นั่งเล่นกับพี่กับน้องเพื่อนได้
แล้วก็นั่งบางทีเราเล่นกับเพื่อนเพื่อนก็นั่งหลายๆคนก็ผัดกันใครแพ้ออก
อืมใช่ใช่แพ้ออก
ผัดกันออก
ใช่ใช่
เออสนุกสนุกมาก
สนุกมากเออ
ตอนนั้น แต่ถ้าเป็นพวกเฮก็จะอีกระดับหนึ่งก็จะสนุกกว่านี้แต่ว่า
ใช่แต่ว่าราคา
เราอาศัยเล่นที่บ้าน
อืม
เวลาแบบมันทำให้เราแบบมีสังคมในบ้าน
อืมใช่
ทำอะไรร่วมกันมันสนุกมันสนุกกว่าเราไปเล่น
ใช่ ใช่
ตามร้าน มันก็
ไม่ ไม่ต้องเสี่ยงภัยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเลยด้วยอยู่ที่บ้านชิว
ใช่ เราคิดถึงแล้วเราก็มันก็ประทับใจอาจเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจมาก
ๆอืมใช่ครับ
ช่วงนี้ คิดถึงมาก
ช่วยนี่ละกันกด Subscribe ให้ Channel ด้วย
อ่า
ใช่
ครับ
ผมก็จะมีเรื่องแบบสมัยก่อนที่แบบมันหายไปแล้ว
อ่า
สำหรับแบบ เออยังไงอะสำหรับคนที่เกิดในยุคเดียวกันอะที่อายุ20ขึ้นแล้วอะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นเลย
ใช่ มาเล่าให้ฟัง
ครับอะไรที่เราพอจะ
ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับ
อ่า ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>